กลับเข้าสู่ วี ไอ พี ครับ ช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจถ้าผมจะหน้าตายิ้มแย้มเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญเป็นสาวสวย เจ้าของตำแหน่งเวทีการประกวดอันทรงเกียรติที่มีคำขวัญว่าเป็นมากกว่าเจ้าของสายสะพายและมงกุฎครับ
คุณผู้ชมก็อาจจะไม่คุ้นหูเพราะดิฉันก็ไม่คุ้นหูกับคำขวัญของเวทีนี้นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเขามีการประกวดแบบนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือ Miss Wheelchair Thailand สองพันสิบสอง ค่ะและสาวสวยที่หัวใจไม่พิการไปพร้อมกับร่างกายคนนี้เป็นสาวที่เข้มแข็ง อดทนนะคะเพราะว่าเธอไม่ได้พิการแต่กำเนิดนะคะแต่เพิ่งจะประสบอุบัติเหตุไม่นานมานี้เองค่ะ
ครับ ส่วนเธอก้าวผ่านความพิการที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และอะไรที่ทำให้เธอมีจิตใจที่เข้มแข็งได้ขนาดนี้นะครับ วันนี้เธอพร้อมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ของเธอที่นี่ที่ วี ไอ พี ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องชมพู่ภัทราวรรณพานิชชาครับ เดี๋ยวพี่ช่วย นะครับ โอ้ ฮะ
โอ้โหคุณพอดูคล่องๆไงไม่รู้นะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องชมพู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชมพู่สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งด้วยนะคะต้องบอกว่าโอ้โหสวยสดใสมากเลยต้องบอกสมตำแหน่งจริงๆเป็นมิสวีลแชร์นะคะตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่คะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ยังเรียนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เรียนอยู่ที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์
ที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ปี
ปีสองค่ะ
โอ้เก่งจัง
ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินเวทีประกวดนี้มาก่อนเลยนะฮะอาจจะต้องให้น้องชมพู่ช่วยอธิบายหน่อยว่าเวทีประกวด
อืม
Miss Wheelchair เนี่ยเขาประกวดกันยังไงแล้วผู้ที่ได้ตำแหน่งต้องทำอะไรบ้าง
คืออันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเคยเคยมีเมื่อ
ครับ
สิบ ปีที่แล้วอะค่ะแต่ว่าไม่ได้จัดมาต่อเนื่อง
ครับ
คือเอ่อเมื่อก่อนเป็นแค่กิจกรรมเล็กๆจัดที่สนามหลวงค่ะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เป็น มีมาตรฐานนะคะ ก็คือแบบเหมือนเวทีนางงามทั่วไปค่ะ แบบมีเก็บตัวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีเก็บตัวด้วยครับ
ค่ะ
เก็บตัวนานไหมฮะที่ไปเก็บตัว
เก็บตัวสามวันสองคืนค่ะ
โอ้โหต้องถามนิดนึงว่าคนสมัครเยอะไหมคะน้องชมพู่
อืม
มีรอบแรกก็คือคัดจากรูปถ่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คัดมาเหลือ ยี่สิบ คนค่ะ มาแสดงความสามารถ เวทีนี้คือไม่จำกัดอายุค่ะ วุฒิการศึกษา คือแค่แค่แบบว่าเป็นสตรีที่นั่งวีลแชร์ก็สามารถสมัครได้
อืม
จะมีคณะกรรมการอีกประมาณแปดท่านนะคะ
ค่ะ
ก็ให้เราแสดงความสามารถแล้วก็ตอบคำถาม คือเขาจะมองทัศนคตินะคะ ในการใช้ชีวิตค่ะ
อืม ประกวดเนี่ยต้องมีการแสดงความสามารถแล้วน้องชมพู่แสดงอะไรครับ
ก็ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงเหรอ
ค่ะ
นั่นคือความสามารถเราใช่ไหมครับ
ค่ะ ร้องเพลงสากล
วันนี้มา วี พี ทั้งที พอจะ sample ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องชมพู่หน่อยครับ
อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆก็อาจจะมีสักทีที่ฟ้าบังเอิญเป็นใจดวงตะวันสดใสพรุ่งนี้ก็คงส่งมาที่ฉัน ก็อาจจะมีสักคนที่เขา ดีๆที่เขามาเติมชีวิตที่ดีให้กันคงจะมีวันนั้น ที่มันเป็นวันของฉันจริงๆ
เพราะมากถ้าผ่านรอบนี้แล้วเหลือกี่คนคะ
เพราะมาก
สิบสองคน
อ้าวจากสิบสองไปทำอะไรกันอีกอยากรู้
ก็มีไปเก็บตัวค่ะที่กาญจนบุรีค่ะก็เหมือนนางงามทั่วไปเลยก็จะมีเวิร์กช็อปแต่งหน้ามี
โอ้
ฝึกบุคลิกภาพอะค่ะฝึกการพูดให้เราแบบเป็นแบบนางงามที่แบบดี
ไปเวิร์กช็อปที่กาญสามวัน
ๆค่ะ
ที่หนูบอกจากสิบสองท่านแล้วคัดยังไงอีกคะ
ที่พาราไดซ์พาร์คค่ะคัดเหลือหกหกคนนะคะ
อืมทีนี้เขาทำอะไรช่วงคัดทีนี้ทำอะไรนะคะ
แล้วเพื่อที่จะมา ตอบคำถามค่ะตอบคำถาม
อืม
อ๋อแล้ว
แบบ จับจับซองค่ะแล้วก็
อืม
อืมแล้วก็เลือกตอบคำถาม
ตอบ ค่ะ
พอหกแล้วทีนี้เหลือขอเดาเหลือสาม
ค่ะเหลือสามค่ะแล้วก็ตอบ
ไหม
อืม
คำถามอีกรอบหนึ่งค่ะ
พี่พออยากดูไหมคะ
มากครับ
เออเรามีภาพบรรยากาศการประกวดรอบสุดท้ายมาให้ชมด้วยกันค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ เอ็ม ดับเบิลยู ที หก ค่ะ คุณภัทราวันนิพานิชาค่ะ หรือน้องชมพู่อายุของน้องชมพู่เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ค่ะ
คำถามก็มีอยู่ว่า สโลแกนที่เขาจัดเวทีประกวด Miss Thailand Miss Wheelchair Thailand ครั้งนี้ คือ more than just a sash and crown มากกว่าสายสะพายและมงกุฎ บนเวทีแห่งนี้ในแนวคิดของชมพู่หมายถึงอะไรครับ
ค่ะ More than just a sash and crown มากกว่าสายสะพายและมงกุฎในความคิดของชมพู่คือสายสะพายและมงกุฎนั้นเป็นเพียงของรางวัลซึ่งเป็นสิ่งของภายนอกที่จะได้รับแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือ โอกาสที่เวทีนี้มอบให้กับผู้หญิงที่นั่งวีลแชร์ทุกคนให้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพความรู้ความสามารถที่ผู้หญิงนั่งวีลแชร์ก็มีศักยภาพเทียบเท่ากับทุกคนในสังคมค่ะ
ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Wheelchair Thailand ประจำปี สองพันสิบสอง ค่ะ
ได้แก่หมายเลขหกคุณภัทรวรรณพานิชาหรือคุณชมพู
ขอแส่ดงความยินดีด้วยค่ะนะคะน้องชมพู่ของเรานะคะได้รับตำแหน่ง Miss Wheelchair Thailand ประจำปี สองพันสิบสอง ค่ะ
โอ้ บอกว่าตอบได้ดีมากๆเลยนะครับไม่สงสัยว่าทำไมได้ตำแหน่งเนาะต้องขออนุญาตถามของรางวัลได้รางวัลอะไรบ้างครับ
ก็ของรางวัลรวมมูลค่า เจ็ดหมื่น บาทนะคะก็จะมีเงินสดแล้วก็จะมีที่พักแล้วก็
ครับผม
gift voucher ต่างๆค่ะ
อ่า
ถามน้องชมพู่หน่อยว่าภูมิใจกับตำแหน่ง Miss Wheelchair นี้มากแค่ไหนคะ
ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะที่คณะกรรมการคัดเลือกให้เราได้รับตำแหน่งนี้ค่ะแสดงให้คนสังคมได้รับรู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะนั่งวีลแชร์แต่ว่าเราก็มีความรู้ความสามารถเหมือนกับทุกคนเหมือนกันนะคะ
ขออนุญาตย้อนกลับไปถึงเรื่องราวของของร่างกายของน้องชมพู่หน่อยนะครับ ทราบมาว่าที่สาเหตุที่เดินไม่ได้เพราะเป็นอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นและนานหรือยังครับ
ก็ประมาณห้าปีที่แล้วค่ะ ก็ตอนนั้นกลับมาจากโรงเรียนค่ะคือจะเป็นช่วงปิดเทอมแต่ว่าที่โรงเรียนให้ไปดูคะแนนนะคะว่า
ที่ไหนคะอยู่ตรง
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ไปดูคะแนนว่า เรายังขาดวิชาไหนที่ไม่ได้สอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็มีวิชาหนึ่งที่ไม่ได้สอบอะค่ะคือตอนนั้นไม่สบายก็เลยไม่ได้ก็เลยขาดสอบก็เลยไปสอบย้อนหลังอะค่ะพอสอบเสร็จก็ ก็กลับบ้านแต่ว่าคือมีเพื่อนคนนึงอะค่ะคือเขารอพ่อมารับอะค่ะแต่ว่าพ่อเขาก็แบบติดธุระค่ะมารับไม่ได้แล้วหนูก็เลยก็ตอนแรกจะซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับกับเพื่อนสองคนนะคะแต่พอเพื่อนคนนี้พ่อไม่มารับเออเราก็แบบไปส่งก็ได้ก็เลยกลายเป็นซ้อนสามอะค่ะก็เลยไปแล้วทีนี้ก็
ซ้อนสามนี่คือตำแหน่งไหนที่น้องชมพู่นั่ง
หนูนั่งหลังสุดเลยค่ะตอนแรกแบบตอนแรกเพื่อนจะให้นั่งตรงกลางแต่หนูบอกว่าเออไม่เป็นไรก็เลยให้เพื่อนนั่งตรงกลางก็เลยหนูก็นั่งข้างหลังค่ะก็ขับไปเรื่อยๆขับช้าๆค่ะเป็นทางระหว่างไปโรงเรียนคือเป็นถนนแบบเล็กๆอะค่ะสองเลนค่ะมีรถสิบล้อค่ะมาชนท้ายค่ะ
อ๋อ ชนท้ายมอเตอร์ไซค์เรา
ใช่ค่ะแล้วแบบมันโดนตรงหลังหนูพอดีค่ะก็เลยเจ็บหนักค่ะ
โอ้โห
คือชนแล้วปึ๊กแล้วเพราะ
ชด
ค่ะ
เราท้ายสุดถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้ว
สลบไปเลย
รถล้มไหมเอ่อเพื่อนสองคนคนขับกับคนนั่งกลางเป็นยังไงคะ
อืม
ก็ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงคะเพราะว่าพอชนแล้วมันไม่รู้สึกตัวอีกเลยอะค่ะแบบไม่ใช่ไม่รู้สึกตัวคือกระเด็นลงไปพอกระเด็นลงไปแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันร้อนแล้วแบบเราขยับตัวไม่ได้ค่ะคือแบบถนนจำได้แค่ว่ามันร้อนมากๆแล้วก็แบบเราไม่มีแรงจะหายใจอะค่ะคือ
กระเด็นลงไป
อืม
พยายามหายใจตอนนั้นแบบนึกถึงแม่ค่ะ
อืม
นึกถึงแม่แล้วก็แบบพยายามหายใจแล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้วก็แบบ ก็นอนเป็นนิ่งไปเลยอะค่ะแต่ว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่าหนูแบบตาค้าง ค่ะ
อืม
คงช็อกไปว่าไง
ค่ะคงคงงั้นเพราะว่าหนูแบบหายใจไม่ไหวอะค่ะคือพอมารู้ภายหลังว่าเออหมอบอกว่าปอดแตกค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็เลยทำให้หายใจไม่ไหว
มารู้สึกตัวอีกทีตอนตอนไหนครับ
ก็อยู่โรงพยาบาลนะคะหมอก็บอกว่าเออเนี่ยจะเจาะปอดนะคืออดทนนะแล้วคือเขาแบบใช้เหล็กแหลมๆแบบทิ่มเข้ามาหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงเขาก็ตัดเสื้อผ้าค่ะต้องทำทำรวดเร็วค่ะแล้วก็ส่ง refer ไปที่โรงพยาบาล ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตรงอื่นมีบาดแผลอะไรบ้างไหมคะ
อืม
มีค่ะก็คือ กระดูกไหปลาร้าหักค่ะแล้วก็ซี่โครงหักก็ไปทิ่มปอดแตกค่ะแล้วก็เป็นแผลตามตัวค่ะแล้วก็
โอ้โห
ที่เป็นที่ทำให้เราเดินไม่ได้นี่ก็คือกระดูกสันหลังหักค่ะคือมันแตกค่ะแล้วก็ไปเบียดทับเส้นประสาท
มันหมุนดู แล้วทีนี้หลังจากผ่าตัดเป็นยังไงบ้างตอนนั้นรู้สึกไงฮะ
ก็หลังจากผ่าตัดแล้วก็ย้ายมาอยู่ ไอ ซี ยู ค่ะแล้วเราก็คือตอนนั้นแบบก็ยังขยับตัวไม่ได้แล้วคือมันมันเจ็บแผลมากค่ะหมอก็ให้มอร์ฟีนนะคะค่ะให้มอร์ฟีนเพื่อให้เราแบบหายปวดได้น้อยลงคือมันจะมึนๆมึนมากๆเพราะแบบให้ยาไม่รู้อะไรบ้างแบบระยงระยางอะค่ะ
อืม อืม
สายเสยก็คงเพียบไปหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะคือพูดไม่ได้เวลาจะเรียกใครก็แบบใช้นิ้วมือเรียกค่ะ
ใช้เวลารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดนานแค่ไหนครับ
คืออยู่สองโรงพยาบาลนะคะคือตอนแรกก็อยู่โรงพยาบาลที่ผ่าตัดสองเดือนค่ะแล้วก็ย้ายมาโรงพยาบาลที่มีวอร์ดกายภาพบำบัดค่ะก็รวมกันเป็นหกเดือนค่ะ
อืม
ก็ต้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ด้วย
ค่ะอยู่แต่อยู่ ไอ ซี ยู ประมาณสี่ห้าวันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และเพื่อนๆที่ไปด้วยกันนะชมพู่ทราบไหมคะว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างสองคนแรกเนี่ยคนขับกับคนนั่งกลาง
ก็ คนขับไม่เป็นอะไรอะค่ะคือมีก็มีถลอกถลอกนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงขาหักค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ก็ขาหักแค่นั้น
อืม
ค่ะค่ะแค่นั้นตอนนี้ก็หายแล้ว
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าน้องชมพู่จะรอดชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนั้นมาได้ราวปาฏิหาริย์เลยนะครับแต่เธอก็ต้องกลับมา เผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เมื่อขาทั้งสองข้างไม่สามารถกลับมาใช้งานได้อีกตลอดไปนะครับ ต้องถามว่า ครั้งแรกที่รู้ว่า เราจะเดินไม่ได้เลยเนี่ยตอนนั้นนะณตอนนั้นรู้สึกยังไง
พูดไม่ออกค่ะมันเสียใจแล้วก็แบบคือคอมันตีบตันไปหมดมันมันพูดไม่ออกค่ะคือเราเสียใจมากๆค่ะ
จากวันนั้นที่รู้สึกว่าตีตันไปหมดเลยทำอะไรต่อไม่ถูกนะแล้วเธอฝ่าฟันจุดนั้นมาถึงตรงนี้ได้ยังไงต้องติดตามกันต่อที่ วี พี ในช่วงหน้าครับ